คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย D-Link by King ไอ ที ประกัน Lifetime Forever สิบ ปีก็เคลมได้ ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ สายต่อไปด้านนอกยกไม้ยกมือให้สัญญาณว่าสายของคุณพ่ออัสนีฟ่องฟ้า มารออยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยฮะ สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ที่บ้านฝนตกไหมเอ่ย
ไม่ตกครับ
ไม่ตกเนาะ
ครับ
โอเค คุณพ่อได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ
ชัดครับ
ชัดเจนนะ วันนี้หนึ่งเรื่องที่มาฝากแฟนรายการครับ แรงรักแรงหลอนเป็นยังไงครับ
ครับ
เชิญครับพ่อ
ครับ แรงรักอันนี้คือเป็นแรงรักของบุพการีนะไม่ใช่ไม่ใช่คู่รักอันนี้บอกไว้ก่อน
ครับ
เป็นเป็นบุพการีเป็นเรื่องของเพื่อนผมตอนนั้นคือ ผมเรียนมัธยมอะมัธยมปลายสมัยก่อนนี่ก็จะเรียกมศห้าก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่เป็นมหกเหมือนเดี๋ยวนี้
ครับ
ซึ่งสมัยสมัยผมจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็นเป็น เป็น ปีสุดท้ายอะปะคือพอพอผมเอ็นทานติดที่หนึ่งเขาก็ไปเรียนอีกที่อะไรเงี้ย
ครับ
ตอนหลังก็ไม่ค่อยได้เจอแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของที่เรา ไปเขาเรียกอะไรไปช่วยงานงานงานเขาที่ต่างจังหวัด จังหวัดเขานี่ก็เป็นจังหวัดที่ติดกับจังหวัดคุณนัทเลยที่เมื่อกี้คุณนัทพูดใช่แต่ว่าอยู่เหนือคุณนัทไปนะ
อาอา
ครอบครัวเขาเนี่ย ค่อนข้างมีอันจะกินหน่อยคือพูดง่ายว่าทั้งอาม่าทั้งอากงคือกงเขาอะไรเงี้ยตายายอะไรเงี้ยก็คือเป็นเป็นเจ้าของโรงเลื่อยเป็นเจ้าของเจ้าของโรงไม้อะแล้วก็
ครับ
แม่เขาเนี่ยถ้าพูดจริงๆก็คือเก่งอ่ะเป็นผู้หญิงแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นผู้หญิงเขาเรียกอะไรคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเพราะว่า
ครับ
เออเขาเลิกกับคุณพ่อเพื่อนคนเนี้ย เพื่อนที่ที่เพื่อนผมคนเนี้ยนะผู้หญิง
อือฮึอือฮึ
สมมติชื่อน้อยก็แล้วกันก็เออก็เป็นเป็นเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ เอ่อจบมัธยมต้นปุ๊บเขาก็ส่งลูกเขามาเรียนกรุงเทพเลยก็คืออยู่ต้นต้นถนนลาดพร้าวนั่นแหละที่เรียนแล้วเจอผมอะไรเงี้ยมันเป็นเรียนสหสมัยนั้นนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็คือคุณแม่เขาเนี่ยรู้ที่หลังจากจากเราไปบ้านเขาอะไรเงี้ยไปเพราะว่าอันนี้บอกก่อนว่าคุณคุณอาผมอะน้องคุณพ่อเขาไปเป็นนายอำเภอพอดีที่จังหวัดจังหวัดนี้
ครับ อา
ก็คือก็คือมีบ้านพักอยู่ใกล้ๆศาลากลางใช่ไหมเป็นเป็นอำเภออำเภอตัวตัวอำเภอเมือง
ครับ
ทีนี้ เพราะว่าเพื่อนผมคนนี้คือเวลาปิดเทอมในสงกรานต์ผมชอบไปเที่ยวบ้าน บ้านบ้านบ้านคุณอาที่นู่นมันสนุก
ครับ
ใช่ไหมฮะเอามีเพื่อนไปอะไรไปเพื่อนเรียนด้วยอะไรแล้วก็ชวนกันแล้วก็เพื่อนเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าใครไม่เขาเรียกอะไรนะไม่มีที่พักก็มาพักเอ้น้อยเนี่ยเขาบอกมาพักบ้านเขาได้นะเพราะว่าตึกแถวเขายาวเลยสี่ห้าคูหาอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือคุณแม่เขาเนี่ยประกอบอาชีพก็คือทำรถทัวร์ สมัยก่อนคุณนัทต้องรู้ว่ารถทัวร์คือเป็นรถบัสคันใหญ่ๆถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
จริงคือเออเป็นสมัยก่อนนี่คือแพงมากอ่ะคือแบบหลายล้านคันหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
ปรากฏว่าทำรถทัวร์วิ่งกรุงเทพกลับบ้านเขา คุณนัทนึกภาพไม่ออกนะ
อือฮึ
แต่ผู้หญิงคนเดียวอ่ะ ทำรถทัวร์ห้าคัน ซื้อรถทัวร์มาทำเนี่ยสายนี้สายเดียวในห้าคันคุณนัทว่าเก่งไหม
ครับ เก่งครับ
แล้วเขาจะเป็นคนที่ ไม่ได้เป็นนินทาคนตายนะ เขาเป็นคนที่งกอ่ะคือลูกน้องเนี่ยจะกินเงินเขาไม่ได้เลยสมมติขายตั๋วอะไรเสร็จปั๊บ เดี๋ยวคุณนัทจะสงสัยว่าห้าคันเขาคุมยังไงโดยที่เงินไม่กระเด็นคุณนัทรู้ไหมทำไง
อือฮึ ทำไงครับ?
สมมติออกจากสิงห์บุรีเก็บตังค์เรียบร้อยคนขายไอ้แค่ไอ้ไอ้คนขายตั๋วให้เรียบร้อยเก็บตังค์เสร็จเรียบร้อย มันก็จะมีเขาก็จะมีโชเฟอร์นึกออกไหมฮะในรถเนี่ยก็จะมีโชเฟอร์แล้วก็มีมีมีเขาเรียกอะไรนะเด็กผู้หญิงอ่ะที่เป็นเป็น host อ่ะที่อยู่บนบนรถอ่ะหนึ่งคัน
ครับ
ปรากฏว่าพอระหว่างกลางทางเป็นอำเภออำเภอเนี่ยถึงจังหวัดคุณนัทถึงอยุธยาถึงอะไรเงี้ยมันก็จะมีคนลงแล้วมันก็จะมีคนขึ้นกลางทางได้ถูกป่ะ
อือฮึ
เขากลัวเงินเขารั่วไหลเขาอะเกาะรถไปด้วย
โอ้
นึกออกไหมไปคุมรถ
ครับ
คุมรถเสร็จพอไปถึงรังสิตเขาก็ลงเพราะรู้แล้วจากรังสิตไปเนี่ยไปถึงหมอชิตเนี่ยไม่ไม่มีใครขึ้นใครลงได้ตังค์มากเขาก็จะรอรถอีกคันหนึ่งของเขาที่อยู่อยู่อะไรนะหมอชิตอะที่ที่อีกคันหนึ่งที่ไม่ใช่คันนี้กลับไปสิงห์บุรีอะเขาก็จะรอขึ้นที่ที่รังสิต
ครับ
คุณน้าออกไหมเพื่อไปเก็บเงินตามจังหวัดต่างๆอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยสวนไปสวนมา
อืม อืม
คือคือเรียกว่าเป็นกิจวัตรเราก็งงพอน้อยเล่าให้ฟังบอกคุณแม่เขาเหนื่อยมากนะอะไรเงี้ยเขาก็สงสารแม่เขามีพี่น้องกันทั้งหมดแบบนะ สามคน
ครับ
มีเขาแล้วก็มีน้องชายคนกลางแล้วก็คนเล็ก คือหน้าจะคล้ายๆกันหมดเลยหน้าคล้ายแม่เขาแต่พวกนี้ตัวจะไม่ใหญ่เหมือนแม่เขาแม่เขานี่จะเสียงดังดูดุ
อืม ครับ
เสียงกังวานคือดูรู้เป็นเหมือนกับ เหมือนกับยังไงคนมีอำนาจอะเสียงอะแล้วก็เด็ดขาด
อืม อืม
คือลูกนี่คือคือสอบไม่ดีหรือสอบตกอะไรนี้ไม่ได้นะ
ครับ
เขาตีใช่เขาเขาเหมือนพ่อกับแม่ในตัวเราก็เห็นเขาครั้งสองครั้งแวบๆตอนไปเที่ยวสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งผ่านสงกรานต์มามันก็คือหน้าร้อนหน้าแล้งถูกไหมพอมามันเข้าเดือนสิงหากันยาเนี่ยมันเป็นหน้าฝน
อืม
ทีนี้เรื่องของเรื่องที่เกิดเรื่องเนี่ยก็คือประมาณสักเดือนกันยาไปปลายเสร็จแล้วปุ๊บพอต้นตุลาเขาก็ เมื่อก่อนสมัยก่อนเนี้ยบ้านอยู่บางโพ
ครับ
โทรศัพท์เวลาเขาโทรมาเนี่ยเรารู้เลยเป็นโทรศัพท์จากต่างจังหวัดมันมันยังไม่มีมือถือเนาะพอโทรโทรโทรมาที่บ้านเนี่ยเรารู้เพราะว่าเสียงมันจะกุกกักกุกกักแบบเสียงมันจะไม่ได้ใสมันเดี๋ยวนี้เขาก็โทรทางไกลมาแล้วก็มีเสียงร้องไห้เบาๆเขาก็บอกว่าเออพรุ่งนี้หรือมะรืนน่ะบอกอันเนี้ยโทรบอกอาจารย์อะไรแล้วให้ คือคือก็จะเอาแต่เพื่อนสนิทของเขาว่าโทรบอกบอกว่าให้มา มามางานศพคุณแม่เขานะเราก็ตกใจเอ้าเมื่อสงกรานต์เรายังไปเที่ยวเลยคุณแม่เขาเป็นอะไรแล้วแม่เขายังไม่ได้แก่อะไรมากเพราะสมัยนั้นเพราะลูกคนโตนี่แค่แค่สิบแปดถูกป่ะ
อืม
แม่เขายังผมก็ประมาณสี่สิบต้นๆอะไรเงี้ยเราก็เออดูแม่เขาเอ๊ะ
ครับ อืม
ทำไม อาม่าเขายังแข็งแรงอยู่เลยขนาดยายเขาอะไรเงี้ยที่เห็นเดินไปเดินมาเนี้ยเป็นคนจีนแล้วก็ลงเรื่อยเนี่ยจะอยู่ไกลจากบ้านเขาไปนิดหนึ่งสามสี่ร้อยเมตรก็เดินกันถึงพอบอกพอเขาพูดงั้นปั๊บเขาบอกว่าเออแม่เขามีอุบัติเหตุที่คุมรถอะไรนี้แหละแล้วก็เสียชีวิต
ครับ
มานะเพราะว่าเขาจะรีบเผาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าศพค่อนข้าง
อืม
มีอุบัติเหตุแล้วเนาะเขาก็เขาก็จะเผาอะไรอย่างนี้พอพอเราก็ไปกันก็อาจารย์อีกคนก็เอารถตู้ไปแล้วก็ชวนเพื่อนในชั้นก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอ่ะไม่ไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าเออ ตอนนั้นนะคือพี่ชายแล้วก็ รู้สึกคุณแม่คุณพ่อที่ขับรถไปให้คือก็รู้อยู่ว่า อ่ากลุ่มในกลุ่มที่รถตู้เนี่ยนะเขาก็รอรู้สึกจะไว้ศพสามวันเขาก็พักโรงแรมในตัวจังหวัดแต่ผมมาไปพักกับบ้านอาที่อยู่หน้าศาลากลางซึ่งเลยประมาณกิโลกว่า
อืม
กิโลหรือสองกิโลเนี่ยไปทางโน้นเป็นจังหวัดเนี่ย พอเสร็จปุ๊บคืนวันเอ่อเอ่ออาม่าเขาเนี่ยเขาจะไปงานสวดศพวันแรกพอวันที่สองสวดศพเสร็จตอนเย็นอาม่าเขาก็จะแบบพูดง่ายว่าลงจากรถก็มาส่งหลานที่ที่ที่บ้านบ้านบ้านของแม่เขาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่ตึกตรงตรงผมจำได้ว่าบ้านเขาเนี่ยคือเป็นถนนตรงไปถ้ามองไปนี่คือจะแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
แล้วสิ่งที่ดีเนี่ยเขาจะมีเขื่อนคุณนะเขาจะทำเขื่อนเป็นแบบเป็นปูนใช้อิฐอัดสูงเลยเหมือนกันน้ำท่วมตัวจังหวัดเนี้ยใช่ไหมฮะแต่เรามองเห็นแต่มันก็ไกลๆก็เคยเคยไปบ้านเขาเพราะตอนสงกรานต์นี่เคยไปนั่งในบ้านเขาอะไรเงี้ย
ครับ
เสร็จคืนวันที่สองอะอาม่าเขามาส่งเขาบอกเอออาน้อยพรุ่งนี้ตื่นเช้าๆนะอะไรเงี้ยจะได้จะได้ไปทำบุญอะไรต่ออะไรเงี้ยเขาก็บอกก็ไอ้น้องสองคนก็ยังไล่ๆกันอยู่ก็มัธยม มัธยมก็รุ่นรุ่นขึ้นมาแล้วน้องชายแล้วก็คนเล็กรู้สึกจะอยู่สมัยนั้นป หก อย่างอย่างคนน้องผู้หญิงเสร็จเขาขึ้นไปนอนบ้านเขาเนี่ยเป็นตึกสี่ชั้นบอกก่อน
อืม
แล้วกลุ่มน้องเขากับกับกับไอ้น้อยเนี่ยเขาก็จะมีห้องนอนซึ่งแยกจากแม่เป็นห้อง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 เพราะว่าเขามีสี่คูหาเนาะเขาก็ขึ้นไปนอนเรียบร้อย อาม่าเขาก็แยกกลับเขาก็เดินกลับก็ไม่ไกลกันมากสองสามร้อยที่เป็นโรงเรียนเขาเขาก็อยู่อากงทางนู้นเหมือนกับ เออแม่เขาแยกครอบครัวมาใช่ไหมฮะแต่ผมก็ไม่ยังไม่ได้ถามว่าทำไมพ่อเขาไปไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้กล้าถามเพราะว่ามันเป็นเรื่องครอบครัวเขาเนาะ
ครับ
พอเสร็จ ขึ้นนอนเรียบร้อยประมาณตีห้ามั้งที่ไอ้น้อยเล่าให้ผมฟังปรากฏ ออดอะตึกแถวอะมันจะมีกิ่งนึกออกไหมฮะเวลาเวลาคนมาก็จะกิ่งคุณนัทนึกออกใช่ไหม
อืม ครับ
ก็กดนะกิ่งกิ่งกิ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็นึกว่าตื่นขึ้นมางัวเงียไปที่ดูนาฬิกาไง ว่าตีห้ากว่าเองตีห้านิดๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็นึกว่าอาม่ามาเรียกว่าเออเขาอาจจะตื่นสายหลับไปเพลียอะไรเงี้ยเขาก็สโลสเลใส่ชุดนอนเดินลงมาก็ถือแจมาที่จะมาเปิดรับ พอลงมาข้างล่างอ่ะคุณนัทลงมาเสร็จก็ตรงไปที่หน้าประตูบ้านเขาค่อนข้างใหญ่ทั้งสี่คูหาคุณนัทนึกออกประตูสมัยก่อนเนี้ยมันจะเป็นประตูแบบเหมือนก้างปลาที่เป็นยืดยืดหดหดคุณนัทนึกออกไหมประตูอ่ะมันไม่ใช่เป็นประตูลูดลูดขึ้นลงอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ครับ อ้อ ครับ นึกออกครับ นึกออกครับ อืม อืม
ไม่ใช่ประตูที่ดึงขึ้นแล้วก็ลูดลง ตรงอย่างนี้ไม่ได้มันมันมันออกทางขวางคุณนัทต้องรู้เนาะมันเป็นก้างปลาเล็กข้างในมันจะมีอันทึบอยู่อันหนึ่งนึกออกไหมฮะข้างนอกมันสามารถลูดอันทึบแล้วก็อันข้างนอกเนี่ย
ครับ
จะเป็นซี่ ซี่ห่างๆอ่ะคือมองคนเห็นแต่ว่าสามารถปิดกั้นได้ถูกไหมฮะ
อืม
เหมือนให้ลมเข้าอย่างเงี้ยเสร็จเขาก็มาลงเขาก็จะต้องไขอันทึบก่อน คุณนัทนึกออกใช่ไหมเพราะมันอยู่ด้านในถ้ากุญแจไขอันอันทึบแล้วเขาก็ลูดออกโอ้โหคุณนัท
ครับ
เขาอะ สลบไปตรงนั้นเลยหงายท้องตกใจสุดขีดแล้วก็หัวฟาดสลบลงไปเลยกุญแจกระเด็นเข้าไปในในในตัวนะสาเหตุอะไรรู้ไหมที่เขาเล่าให้ผมฟัง
เออ อะไรครับ
แม่เขามายืนอยู่ข้างนอก
อ้อ
เราลองคิดดูเพิ่งไปมางานศพเพิ่งสวดแม่มันยืนอยู่แล้วบอกน้อยเปิดประตูรับแม่ด้วย แล้วเป็นในสภาพที่แบบเป็นชุดวันที่เขาเสียชีวิต
ครับ
เสียชีวิตเนี่ยเขาไม่ได้ถูกทับอะไรเละเลยนะคุณนัทเชื่อไหมสมัยก่อนก็คือเขาเป็นคนมีค่อนข้างมีเจ้าเนื้อคือค่อนข้างอวบหน่อยเขาถูกรถทับเบียดตรงสะโพกขา คุณนัท
อ้อ
เอาเนื้อตรงตรงด้านชิดขาซ้ายเนี่ยออกไปจนถึงหัวเข่าเลยคือทับเนื้อเนื้อแตกไปเลยอ่ะแล้วไม่โดนกระดูกด้วยนะ
ครับ อืม
หมอต้องตัดเอาเนื้อออกตรงนั้นเป็นหลายกิโลเลยเขาเป็นคนอ้วนเขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเขาก็เสียชีวิตในเวลาแค่ข้ามคืนเขามาในสภาพแบบแบบนั้นน่ะ โอ้โหไอ้ไอ้น้อยนี่หงายท้องเลยวีดตกใจเขาเป็นคนที่เป็นเด็กเฉยๆอยู่แล้วด้วยเพื่อนผมคนนี้ผมจำหน้าได้เลยหน้าเขาจะนิ่งๆแล้วก็ไม่ค่อยคุยกับคนจะนิ่งๆพอหงายลงไปปุ๊บสลบไปเลยคุณนัท
อืม ครับ อ้อ
ก็ไม่มีอะไรจนกระทั่งเกือบเจ็ดโมงหกโมงกว่าทีนี้อาม่ามาจริงเลยเดินกันมากับอากงเดินเดินมาเอ้า อาน้อยนี่ทำไมไปนอนอยู่ตรงนั้นวะน่ะเอ้าแล้วยังไงกันเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้พี่น้องมาไปไหนหมดเขาก็กดกิ่งรัวรัวรัวเรียกไอ้สองคนนี้ลงมาน้องเขาว่าลงมาบอกเฮ้ยเห็นนะบ่าเจ้เรือนอนอยู่ตรงนั้นน่ะทำไมปล่อยให้นอนอย่างนั้นน่ะทำไมไม่ขึ้นไปนอนข้างบนอะไรอ่ะที่ไหนได้อ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้น้องชายไปปลุกปลุกไม่ค่อยจะตื่นบากลับเห็นแต่ตาขาวไปเลยอ่ะเหมือนคนชักอ่ะเขาก็ตกใจเรียกเอ้ยเอาไปโรงพยาบาลหนึ่งอย่างนี้เขาโทรไปที่โรงเลื่อยเอารถปิกอัพไอ้คนในโรงเลื่อยมารับเอาไปโรงพยาบาลจังหวัดนั้นจังหวัดนั้นนั่นแหละ
ครับ
ผมเพิ่งเคยเห็นนะไปเยี่ยมตอนสายเขาบอกว่าอะไรนะผีหลอกแล้วผมผมผมจะร่วงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เต็มที่นอนบนบนที่นอนที่โรงพยาบาลเลยผมเห็นนะ
ครับ
ผมผู้หญิงนะลองคิดดูผมตกจนร่วงเลยแล้วเขาก็เล่าให้ฟังบอกแม่มา ปุ๊บกลัวมากแล้วเดี๋ยวเขาไปเล่าให้พี่น้องเขาฟังหมดเลยไอ้น้องสองคน
อืม
เล่าให้อาม่าอาม่าบอกเหลวไหลแน่เรือคิดมากหรือคิดถึงแม่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าเข้าใจนะอะไรต่ออะไรเออแต่อยู่กับอาม่านี่แหละอาม่ายังอยู่อากงยังอยู่อะไรเงี้ยแต่เขาเล่าให้ผมฟังเป็นเรื่องจริงคือเขาเห็นเต็มตาเลยแล้วไฟมันสว่างเขาเปิดไฟข้างหน้าใช่ไหม
ครับ ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยเรื่องนั้นผ่านไปจนกระทั่งวันเผา เผาเสร็จเรียบร้อยก็แยกกันกลับ ผมก็เออลาคุณอาอะไรเงี้ยก็กลับบ้านมา แล้วผมก็โทรกลับไปทีเออเป็นยังไงมั่งอีกอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยมันปิดเทอมพอดีปิดเทอมก็เรียกอะไรเทอมที่สองพอดีพอเสร็จแล้วปุ๊บ โอ้โหโทรไปผมก็โทรไปหาอาบอกอาเป็นยังไงอ่ะเขาเขาเขาไอ้เพื่อนผมเขาเห็นจริงเหรอเห็นวิญญาณแม่เขาเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ อาผมบอกว่าไงแม่แบบโอ้ไม่เห็นแค่ลูกแล้วทีเนี้ยตั้งแต่เผาไปเห็นกันทั้งจังหวัดแล้ว
ครับ
คุณนัทรู้ไหมทำไม
อ้อ
บ้านเขาเนี่ยมันจะเป็นตรงไปทางทางแม่น้ำแล้วพอเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะเป็นแบบกลุ่มคนยวนเขาจะขายของในตลาดสด คุณนัทนึกออกนะในตลาดสดต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะตื่นกันตีสี่ตีห้าถูกไหมคือเขาตื่นเช้าเพราะว่า
ครับ
ต่างอำเภอพวกแม่ค้าแม่ค้าต่างอำเภอจะต้องมาซื้อของเอาไปขายตามอำเภอเขาก็จะตื่นกันแต่เช้าจะขายของสดผักหมูไก่ แม่ค้าไก่ เอ่อเข็นรถมาจะเอาไปเอาไปร้านตัวเองในตลาด ตีห้ายืนอยู่หน้าบ้านตัวเองแล้วก็กวักมือเรียกซื้อ คุณนับ
อืม
อันนี้แม่ค้าพูดเลยนะ
อือฮึ
และอาผมเป็นคนพูดเองบอกโอ้โหโคตรเฮี้ยนเลย มันจะเกือบเอ่ยชื่อแก เออโคตรเฮี้ยนเลยจะบอกให้บอกทำไมอยากเขาลือกันทั้งจังหวัดโดนหมดพ่อค้าหมูพ่อค้าผัก
ครับ
ปรากฏตอนหลังตลาดนี้ต้องเปิดเจ็ดโมงเพราะแม่ค้าพ่อค้ามากันเจ็ดโมงต้องรวมกลุ่มกันมาคุณนัทลองคิดดูดิ
อืม อืมอืม
คือไม่ไม่กล้ามาเป็นแบบไก่พวกหนึ่งหมูพวกหนึ่งเอามารวมกันอยู่แถวบ้านเขาดูใต้สะพานตรงนู้นน่ะที่ข้ามแม่น้ำไม่ไหวแล้วก็เข็นรถกันออกมารวมแล้วก็มาลอกไปแล้วแล้วก็ต้องมาสายๆให้ให้ตะวันเริ่มขึ้น
ครับ
มาตีห้าตีสี่ครึ่งไม่ได้แล้วกลัว
อื ม
เพราะที่แกเล่นเรียกซื้อของอ่ะ แกยืนอยู่หน้าบ้านแกนะแกเข้าไม่ได้เพราะอะไรคุณนัทรู้ไหมเพราะว่าอาม่าเขาอ่ะอืมเออมีพระตอนนั้นอ่ะพระพระเกจิดังเลยวัดวัดที่นั่นอ่ะผมจำได้แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเขาไปเชิญมาแล้วก็ทำบุญสายสิญจน์พันตั้งแต่ชั้นสี่ยันชั้นหนึ่ง
ครับ ครับ
คุณนัทคือแกคงเข้าไม่ได้
อื
แกคงมาหาลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาม่าก็เลย
ม ครับ
เออแม่บ้านที่ชื่อยายยายสมนึกก็กลัวลูกสามคนก็กลัวเลยเอาไปนอนบ้านบ้านอาม่าที่เป็นโรงเลื่อย
ครับ
แต่โรงเลื่อยเนี่ยจะเข้ายากมากเลยเพราะอะไรรู้ป่ะข้างหน้าเขาอ่ะเป็นศาลพระภูมิใหญ่มาก
อือฮึ
คือโรงเลื่อยเขากว้างมากนะแต่เหมือนกับมีเจ้าที่อ่ะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเออไอ้นี่ก็บอกเขาไปนอนบ้านอาม่ารู้สึกอุ่นใจแล้วก็ไม่เจออะไรแต่บ้านหลังเนี้ยมันบ้านที่แม่ซื้อสร้างด้วยตึกสี่ห้องเนี่ยน้ำพักน้ำแรง แล้วเขาก็เลยเริ่มเปิดฉากเล่าว่าพ่อเขาไม่ได้ตายนะแต่ไปมีเมียใหม่ แล้วก็ไปมีลูกอีกสองคนแม่โกรธมาก ซึ่งอาม่าไม่เห็นด้วยในการที่จะได้กับผู้ชายคนนี้เพราะเป็นคนไทยคนจีนก็จะแบบว่าเอออยากให้ได้คนจีนด้วยกันอะไรเงี้ยแต่หมายความรักน้องมันไม่เลือกชั้นวรรณะเลือก
ครับ
นั่นอยู่แล้วเออก็เลยเนี่ยบอกหรือไม่เชื่อเห็นไหมมันก็เนี่ย เออหรือซื้อรถให้มันขับมันก็ยังไปมีกิ๊กอะไรทำนองอย่างเงี้ยเขาก็พูดอย่างนั้นเขาก็เลยตัดสินใจเลิกแล้วก็อยู่กับลูกจนเกิดอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิต
ครับอืม
ทีเนี้ย ก็คือจังหวัดโอ้โหลือทั้งจังหวัดไม่มีใครกล้าผ่านหน้าบ้านแกมันเป็นมันเป็นต้องผ่านต้องผ่านนะเพราะว่าพวกเนี้ยมันจะเป็นทางเดียวที่ตรงไปตลาดสดไงมันเป็นทางตรงจากหน้าบ้านตรงไปตลาดสดไม่ไกลประมาณร้อยกว่าเมตรสองร้อยเมตรแต่ไม่มีใครกล้ามากลางมืดแล้วต้องมาเช้าพวกแม่ค้าต่างอำเภอก็บ่นไงบอกโอ๊ยจะไปขายของทันเหรอเนี่ยโอ้โหแกมากันสายยังบอกโอ้มาเช้าไม่ได้ฉันกลัวกันอยู่เนี้ย
ครับ อ้อ
ทำไมอ่ะโดนยีนี่เรียกซื้อของทุกวันก็ตายดีฉันก็รู้อยู่แล้วว่าเขาตายตายโหงด้วยเพราะว่ารถรถทับขาแกใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็รู้กันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นที่หวาดสะพรึง แล้วก็สายสิญจน์ก็คือพันตั้งแต่ชั้นสี่ลงมา คือพันบ้านเลยลงมาชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลานลูกอ่ะลูกคือลูกเขาอ่ะแล้วก็หลานของอาม่าเนี่ยก็เลยต้องไปนอนบ้านอาม่า
ครับ
ไปอยู่บ้านอาม่าแล้วปิดบ้านหลังนี้ไปเลยแล้วก็เอาพี่เลี้ยงที่ทำความสะอาดนั้นไปนอนบ้านนู้นด้วยจนนานจนจนตอนหลังเขาสอบติด
อืม
ที่ไหนเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วแถวไม่รู้ประสานมิตรอะไรสมัยนั้นก็แยกกันเรียนแล้วผมก็ไปต่อธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยก็เลยห่างกันไปเรื่องเนี้ยเขาก็มาเล่าให้ผมฟังแล้วก็ผมก็เห็นว่าเขาว่าผมร่วงจริงๆคือผมร่วงบางเลยเมื่อก่อนนี้ก็เป็นแบบเด็กนักเรียนนะเนาะแบบผมแบบเหมือนผมบ๊อบอย่างนั้นอะ
ครับ อืม ครับ
สั้นๆแต่ว่าผมร่วงเต็มเต็มหมอนเต็มที่นอนโรงพยาบาล
อ้อ อ้อ
ไปอยู่โรงพยาบาลสามวันให้น้ำเกลือเลย
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาเห็นจริงเขาไม่โกหกเขาเห็นจริงว่าแม่เขาว่ามาโกดออดเรียกดีดีอะเขาไม่เปิดไอ้ประตูประตูใหญ่ก็เรียกอะไรประตูไอ้ไอ้ไอ้ก้างอันนั้นออก
ครับ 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 อือฮึ
แล้วก็บ้านเขาก็รู้สึกมีพระแต่เราก็ไม่รู้ไงเขาก็ล้มสลบไปเลยเรื่องมันก็จะเป็นแนวนี้
ครับ ครับ แล้วแล้ว
ที่ที่เอามาเล่าให้ฟัง
สาเหตุที่เขาเฮี้ยนเพราะอะไรอะครับ?
ผมว่าเขาห่วงลูก
อ๋อ
แรงรัก เขาไม่เขาเป็นหญิง
อ้อ
เลี้ยงเดี่ยวนะคุณนะเขาเก่งไหมเขาเลี้ยงลูกสามคนน่ะ
ครับ
โดยพ่อเขาอะ
อืม
พ่อของไอ้น้อยเนี่ยไปไปได้ผู้หญิงใหม่อะพูดง่ายๆอะแล้วแม่เขาจับได้เขาก็เลย
เข้าใจครับ อ้อ
ทะเลาะกันแล้วเลิก
เหมือนกับเขาห่วงลูก
แล้วตอนแรกเขาไม่เล่า อ่ะ ลูกอยู่กับแม่ไง
ถูก อา เขาห่วงลูกแหละ แต่ว่าทีเนี้ยจากฟัง
เขาห่วงเขาห่วงเพราะลูกยังเล็ก
ฟังที่พี่ ใช่
พวกคนเล็กอยู่ป
ครับ
หกเองนะคุณนะแล้วก็ไล่ขึ้นมามีนิดคนโตเนี่ยอายุสิบแปด
อืม ครับ
แล้วเป็นผู้หญิงไงคุณนะนึกออกไหมลูกเขาอีกสามคน
ครับ
ไม่มีใครอ่ะพูดง่ายเขาก็ต้องเลี้ยงลูกเขาดูแลลูกเขาอย่างเงี้ยผมว่ามาหาเพราะความเป็นห่วงแหละ
ครับ
แต่อาม่าเขาก็พูดบอกว่าเลือแบบเออเออคิดถึงแม่มากไปเลยก็ตาฝาดอะไรหรือเปล่าบอกกิ่งมันดังได้ยังไงอาม่ากิ่งมันดังหนูที่ลงมาไข
อื ม ๆ ครับ
พอไขประตูผมเห็นหนูเห็นหนูก็ช็อกแล้ว
อา
หงายไปเลยเพราะว่าตกใจสุดขีดเนี่ย
ครับ
ก็ไปงานศพมาสองวันแล้ว
อ้อ
แล้วมันจะมายืนเรียกอยู่ได้ไง
ครับ แต่ว่าด้วยความที่แม่ที่เสียไปก็เป็นห่วงลูก แต่ลูกก็กลัวนะ
กลัวไม่ครับแล้วปกติอะแกดุอยู่แล้ว
เออ ครับ
ลูกน้องน้องไอ้น้อยคนคนเนี้ยคนผู้ชายอะกลัวเลยอะไปจริงนะโอ้โหไม่เลียวสามสี่อันในในบ้านอะคือคือเขาเป็นคนดุเสียงดังแล้วดุคือตอนเป็นคนน่ะเขาก็ดุแล้วก็เด็ดขาด
อื มๆ ครับ ครับ
เขาถึงเลี้ยงลูกแล้วแล้วเออลูกเขาเรียนดีทุกคนไงผมก็เลยผมก็เลยบอกว่านั่งนึกว่าโอ้วิญญาณคงห่วงเนาะเป็นห่วงลูกอะไรอย่างเงี้ยนั่งนั่งคิดอย่างนั้นมากกว่าแล้วก็
อืมๆ ครับ ครับ
ความยืนยันจากอาผมก็คืออาผมบอกโอ้ยดุลือก็ชอนกันทั้งจังหวัดเลยตอนเจ๊นี่ตายแบบโอ้โหแบบแม่ค้าสยองกันทั้งตลาดอ่ะใครใครเดินมาก็เรียกซื้อหมดนะ
ครับ อ้อ อ้าว ครับ
หมูถ้าเรียนเรียนมาเดี่ยวๆอย่างเงี้ยก็เรียกเลยซื้อของหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆ โอเค ได้ครับ เนี่ยเรื่องราวประมาณนี้นะ แรงรักแรงหลอนเนาะ
ครับ ครับ
ได้เลยครับพ่อ ขอบพระคุณคุณพ่ออัสนีมากนะครับ
ครับครับ
นะครับ มีฝากอะไรไหมวันนี้ครับ
ไม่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 ฝากแล้วครับ
โอเค ได้ ขอบคุณมากครับพ่อครับ
ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ